하나 둘 셋 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fur Nation วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราอะมาเปิดคลิปกันข้างนอกเนาะเราอะจะมาตามรอยเพื่อนหมาบ้านอื่นๆแล้วก็มาสนองความติ่งของมาม่าเองเราอะอยู่ที่ร้านปิ้งย่างเกาหลีแห่งหนึ่งที่อนุญาตให้น้องหมาเข้ามานั่งในห้องแอร์กับเราได้ค่ะและนั่นก็คือ Hwa Shin
남아있
ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งในคอเรียนทาวน์ย่านอโศก จริงๆในโครงการนี้มีร้านอาหารเกาหลีอร่อยๆหลายร้านเลยค่ะ รวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ขายของเกาหลี ทั้งอาหารแบบสำเร็จรูปพร้อมกิน แล้วก็ของสด รวมถึงเครื่องดื่มและอุปกรณ์เครื่องครัวให้เราไปทำเองที่บ้านได้เลยค่ะ แนะนำว่าหลังจากกินอาหารแล้วก็ค่อยแวะมาซื้อขนมซื้อไอติมเป็นของหวานตบท้าย ไอติมแท่งรสเมลอนก็คือห้ามพลาดนะคะ กลับมาที่ร้านปิ้งย่างของเราดีกว่าค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ความพิเศษของร้านนี้ก็คือให้น้องหมาเข้ามาด้วยได้ สามารถอุ้มหรือว่าจูงเดินเองได้เลยค่ะ ถ้ามีน้องหมามาด้วยทางร้านจะจัดห้องให้นั่งที่ชั้นสองนะคะ สังเกตจากผนังจะเห็นได้เลยว่ามีรูปน้องหมาที่เคยมาที่ร้านเนี้ยติดไว้อยู่ด้วยค่ะ น้องหมาน่ารักทุกคนเลยค่ะ
불어와 모두 밝게
ทุกคนอาหารมาแล้ววันนี้เราสั่งเยอะมากเพราะว่าเรามาหลายคนเนาะไปดูทีละอย่างดูเนื้อก่อนไหมก็คือหมูสามชั้นมาร้านเกาหลีไม่สั่งไม่ได้เนาะอันที่สองคือคอหมูบางร้านอะเขาไม่มีคอหมูเนาะมันจะเป็นสันคอเนี้ยเป็นคอหมูจริงๆน่าจะอร่อยดีอีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งมาด้วยเหมือนกันคือสันคอหมูอันนี้เป็นแบบหมักซอสไอสองอันแรกไม่ได้หมักซอสเนาะแล้วก็มาดูที่เนื้อเนื้ออันนี้เป็นเนื้อซี่โครงหมักซอสมาดูน่าอร่อยเหมือนกันอีกอันนึงที่สั่งมาเพราะว่าชอบเนื้อติดมันเนาะอันนี้คือ brisket brisket คือเนื้อล่องซี่โครงไหมดูน่ากินดีเดี๋ยวลองย่างดูได้ดีมาดูที่เครื่องเคียงบ้างค่ะทุกคนวันนี้เราได้เครื่องเคียงมาหกอย่างเนาะอย่างแรกเลยที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือกิมจิผักกาดขาวเนาะอันนี้เป็นปวยเล้งน้ำมันงาแล้วก็มีต้นหอมผัดอันนี้เป็นกิมจิแตงกวาเนาะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเอ่อลูกชิ้นปลาแล้วก็อันนี้เป็นหัวไชเท้ากับปลาซาบะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้างน้ำจิ้มวันนี้มีทั้งน้ำจิ้มแบบเป็นน้ำจิ้มที่ไว้กินกับซัมเนาะแล้วก็เป็นน้ำมันงากับเกลืออีกอย่างหนึ่งที่ให้มาด้วยคือซีฟู้ดมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยค่ะ
처음 본 순간부터 눈을 뗄 수가 없었어. 이 세상 하나뿐인 너 처음 봤으니까 빠졌으니까 Then you got me sinking low. 사랑이란 단어로 썸도 아닌 썸을 타며 행복한 줄로 친구들이 다들 바보래. 사랑 표현 못한 벙어리. 한 번도 안 해봐서 어떡해.
วันนี้นะคะสั่งบิบิมบับเนื้อในหม้อร้อนเนาะเดี๋ยวลองดูว่าคลุกแล้วเป็นไงบ้าง
You and me 내 곁에만 있다면 Baby, can't you see? 자꾸 쳐다보면 뭘
คลุกเสร็จแล้วทุกคน <laughs> หมาข้างบ้านเฮา โอเค ปกติแล้วหม้อร้อนเนอะเขาก็จะเอาข้าวอ่ะมาแปะไว้ข้างๆแบบนี้ให้มันเกรียมข้างล่างเนอะ อ่ะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไงบ้าง กินแล้วนะ
Gonna be alright. Can't take all this heartache.
อร่อยนะ ซอสมันอาจจะติดหวานไปนิดนึงแต่ว่าหม้อมันร้อนดีข้าวเลยค่อนข้างเกรียมอร่อยเลย ตามสไตล์เกาหลีทุกคน การฝึกเป็นแม่บ้านเกาหลี step ที่หนึ่งคือใช้กรรไกรครัว อ้าวไม่คมจ้า ขออนุญาตตัดแม่บ้านเกาหลีเอาอยู่ค่ะ คุณค่ะ สั่งอันนี้มาด้วยทุกคนมันก็คือผัดวุ้นเส้น เดี๋ยวลองชิมดู ปึ๊บอ่ะ เราตัดเนื้อเป็นชิ้นได้แล้วเนาะทีเนี้ยเราจะมาห่อ ตาม step ซีรีส์เกาหลีทุกคนเราต้องทำห่อผักกินนะย่างเนื้อเสร็จแล้วอันนี้ขอจิ้มน้ำมันงากับเกลือนิดนึงอันนี้เป็นผักกาดหอมแล้วก็ใบงา วางขอกิมจิหน่อยนึง วางเลยค่ะขออนุญาตไม่ใส่กระเทียมเพราะว่าไม่กินกระเทียมนะแต่ว่าจะใส่พริกแทนปึ๊บ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มค่ะ ปึ๊บกินแล้วนะ
Whatever your love language.
อร่อยมากกินต่อได้
남아있는 너의 온기와
สั่งเมนูนี้มาด้วยค่ะทุกคนมันคือเหมือนตีนไก่ตุ๋นกับซอสเกาหลีเนาะเมนูเนี่ยใช้เวลาทำประมาณชั่วโมงนึงเลยอะถ้าใครจะสั่งตามก็คือรีบสั่งตั้งแต่แรกนะเมนูนี้ใส่ไม่กินเดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองชิมว่ารสชาติเป็นยังไงไหนหนีบหนีบ
อันยอง
โดดใส่หัวชาโคนะ
อืมน่า
รสชาติเป็นไงบ้าง
เปื่อยอยู่นะ ก็หวานหวาน อร่อยดี อืม
อานาดูเซ กินเสร็จแล้วทุกคน วันนี้นะเราอ่ะด้วยความที่เรามาหลายคนเนาะก็สั่งทั้งหมูทั้งเนื้อแล้วก็สั่งทั้งกับข้าวปรุงอื่นๆที่ไม่ใช่ปิ้งย่างด้วย ตัวเนื้อเราสั่งทั้งแบบหมักซอสแล้วก็เป็นแบบหมักเกลือธรรมดาทั้งที่มีติดมันแล้วก็ไม่ได้ติดมัน เรารู้สึกว่ามันก็มีตัวเลือกค่อนข้างหลากหลายดี แต่ว่าราคาของเนื้ออาจจะสูงไปอาจจะสูงนิดนึงราราคาเริ่มต้นอาจจะละประมาณหกร้อยแล้วก็ส่วนหมูนะไม่มีปัญหาเลยโอเคอร่อยดีมีทั้งสามชั้น มีทั้งสันคอมีทั้งหมูส่วนเขาเรียกว่าอะไรนะคอหมูเลยอุ๊ยชะครูอยากไปไหนคะแล้วก็ส่วนกับข้าวอ่ะเรารู้สึกว่ามันอาจจะติดหวานนิดนึงใครที่ไม่ชอบหวานอ่ะอาจจะรู้สึกว่าเออมันหวานเกินไปแต่สำหรับเรารู้สึกว่ารสชาติมันค่อนข้างเข้มข้นก็คือมีทั้งหวานด้วยแล้วก็มีทั้งรสชาติเค็มด้วยหมดแล้วก็คือโดยรวมเรารู้สึกว่าร้านเนี้ยเป็นตัวเลือกที่ดีนะเพราะว่าเราอ่ะสามารถพาน้องหมาเข้ามานั่งด้วยกับเราที่นี่เลยเออน้องหมาก็นั่งรอแอร์เย็นๆแล้วก็คือไปกินปิ้งย่างไปก็คือฟินสุดเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้ทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วฝากความรักถึงเด็กๆที่บ้านทุกคนด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
추억들 기억해봐. 영원히 기다려줄게, my baby.